หมาออกแล้ว
ขณะนี้ เทพบุตรรูปทองเป็นตัวนำ
ขณะนี้เทพบุตรรูปทองเป็นตัวนำ
ชัยวงศ์ที่สอง
มณีชัยวงศ์ที่สอง
ที่สาม
ปีเตอร์ที่สาม
หวังลีโฮไอ้วงชัยวงศ์ที่สี่
วงชัยวงศ์ที่สี่
ต่อไปเป็นหวังลีโฮ
ต่อไปเป็นหวังลีโฮที่ป้ายสาม เทพบุตรรูปทองยังคงเป็นตัวนำ
มณีชัยวงศ์ที่สอง
มณีชัยวงศ์ที่สอง ปีเตอร์ที่สาม
วงชัยวงศ์ที่สี่
วงชัยวงศ์ที่สี่
ที่ป้ายสาม ที่โค้งไป
ที่โค้งป้าย10ออกทางตรง เทพบุตรรูปทอง คู่กับมณีชัยวงศ์ ปีเตอร์ที่สาม ที่ป้าย9มณีชัยวงศ์ผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ ปีเตอร์ที่สองมณีชัยวงศ์ยังคงเป็นตัวนำ มงคลจินดาผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำมณีชัยวงศ์ที่สองปีเตอร์ที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่ 9 มงคลจินดาหมายเลข4ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง1นาที 10.12 วินาที ปีเตอร์หมายเลข1ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง1นาที 10.62 วินาทีมณีชัยวงศ์หมายเลข3ชนะที่ 3 เวลาวิ่ง1นาที 10.85 วินาที